พลพรรคนักปรุง HOMECOOK Chapter 16.
Pide เป็นขนมปังจากตุรกีนะครับ ลักษณะจะคล้ายๆกับพิซซ่าแต่ว่าเป็นทรงยาวๆ หน้าเนี่ยสามารถเลือกได้เลยนะครับ จะใส่ทั้งเนื้อไข่ชีสหรือว่าผักต่างๆ ตรงนี้ตามชอบ วันนี้เราจะหยิบเมนูยอดฮิตประจำบ้านเราอย่างผัดกระเพรามาตีความใหม่นะครับทำในรูปแบบของ Pide ไปชมกันเลยครับโอเคเราก็จะใช้แป้งขนมปังนะครับใส่ลงไป ส่วนผสมแห้งนะครับจะมีเกลือยีสต์นะครับเราก็จะใช้เป็นนมจืดเท่านี้นะครับใช้ speed ต่ำในการคลุกเคล้าส่วนผสมก่อนนะครับแป้งมันจะได้ไม่ฟุ้งส่วนเนยจืดนะครับเราก็เอาออกมาวางพักในอุณหภูมิห้องก่อนสักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับจะได้ไม่แข็งจนเกินไป ตอนนี้ส่วนผสมของเราเริ่มจับตัวเป็นก้อนโดแล้วนะครับผมก็จะเร่งมาเป็น speed กลางนะครับเดี๋ยวนวดให้กลูเตนแข็งแรงนิดนึงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆทยอยใส่เนยลงไป เรานวดไปสักประมาณ 5-10 นาทีนะครับจากนั้นผมก็จะค่อยๆทยอยใส่เนยลงไปทีละนิดในระหว่างที่เรานวดไปด้วยนะครับ มีเนื้อเนียนดีนะครับเดี๋ยวเรามาลองเช็คดูว่าใช้ได้หรือยังนะครับเราค่อยๆลองขึงฟิล์มเป็นแผ่นบางๆดูนะครับก็ตอนนี้พอขึงเป็นฟิล์มได้นะครับแสงส่องผ่านนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับรวบเป็นก้อนนะครับทำให้ผิวมันตึงๆดูสวยๆไว้แล้วเราก็ใส่ไว้ในชามนะครับพักเอาไว้คลุมหน้าด้วยผ้าหรือว่าพลาสติกแรปก็ได้นะครับเราจะหมักเป็นระยะเวลาประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงหรือว่าจนกว่าโดอันนี้จะฟูขึ้นราวๆ2เท่าครับโอเคตอนนี้โดของเราก็ฟูขึ้นประมาณ2เท่าแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาออกมาตัดแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ360 กรัมแบ่ง2ก็ส่วนละ180เดี๋ยวเราจะมารีดเป็นแผ่นนะครับตบไล่ลมก่อนเราจะพยายามรีดให้เป็นแผ่นยาวๆนะครับแล้วก็พยายามให้ความหนาเสมอๆกันนะครับลองเอามือเช็คดูนะครับว่ามีส่วนไหนหนาเป็นพิเศษหรือเปล่าถ้าเจอปุ๊บเราก็รีดเพื่อเฉลี่ยให้มันบางๆลงนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำการขึ้นรูปนะครับโดยการจะม้วนขอบเข้ามาให้มันเป็นเหมือนลักษณะเป็นขอบเรือนะครับคล้ายๆทรงใบไม้แบบนี้นะครับทำทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็ตรงปลายนี้เราก็ทำการจีบให้มันเชื่อมกันนะครับแบบนี้เราจะได้เป็นเหมือนคล้ายๆพิซซ่าขึ้นมานะครับแล้วเราก็จะเอาไปพักบนถาดรองอบอาจจะรองด้วยกระดาษรองอบก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะทำชิ้นนี้แบบเดียวกัน โอเคแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาผ้าหรือว่าพลาสติกแรปอะไรพวกนี้นะครับมาคลุมเอาไว้ proof เป็นเวลา 45-60 นาทีครับโอเคตอนนี้ตัว Pide ของเราก็ใกล้จะ proof ได้ที่นะครับเราจะมาทำตัวกระเพรารอกันเลยตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยน้ำมันร้อนดีแล้วนะครับเราจะเอากระเทียมแล้วก็พริกนะครับลงไปผัดวันนี้ผมใช้ทั้งพริกแห้งทั้งพริกจินดานะครับ โอเคครับตอนนี้กะเพราของเราพร้อมแล้วนะครับตัว Pide ของเราก็พร้อมเช่นเดียวกันผมวอร์มเตาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอุณหภูมิ220องศาเซลเซียสโปรแกรมไฟบนล่างแล้วเราก็จะตักตัวกะเพราของเรานะครับใส่ลงไปตรงกลางนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วผมก็จะเอาไข่แดงนะครับมาทาที่บริเวณตัวแป้งโดเราตรงนี้ไม่ใช่ขั้นตอนสำคัญนะครับเราจะไม่ทาก็ได้นะครับแต่ว่าสีอาจจะจืดๆซีดๆเล็กน้อยนะครับไม่ได้มีผลกับรสชาติมากนะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะนำเข้าอบผมจะแบ่งออกเป็น2จังหวะนะครับ12นาทีแรกเพื่อให้ตัวแป้งเนี่ยมันสุกดีนะครับแล้วผมจะเอาออกมาแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเพิ่มนะครับโอเคนะครับเราก็จะใส่ไข่ลงไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นช่องว่างๆตรงนี้ก่อนนะครับไข่จะได้ไม่ไหลไปตำแหน่งอื่นใส่ไข่ลงไปแบบนี้นะครับแล้วผมก็จะนำไปอบต่ออีกประมาณ 5-6 นาทีนะครับให้ไข่มันเริ่มสุกซะก่อน เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวแทนข้าวกะเพราหมูสับของผมหน้าตาน่าลองแบบนี้ลองทำกันดูนะครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆ สามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ